ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพาฝันและเจริญสาพร มาจากชั้น KG2/1 ค่ะ หนูมาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษาค่ะ มาเล่านิทานเรื่องดาวลูกไก่ฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย แห่งหนึ่งมีตากับยายอาศัยอยู่ด้วยกัน ตากับยายเป็นคนที่ชอบทำบุญมาก ตามีแม่ไก่อยู่หนึ่งตัวแล้วให้อาหารทุกวัน ตาได้ออกจากสวนไปหาอาหาร ตาได้เจอกับพระธุดงค์เลยอยากทำอาหารมาถวายแต่เมื่อจากตากับยายไม่มีอาหารดีๆจนต้องทำเอาแม่ไก่มาทำอาหาร รู้ว่าเราจะต้องตาย เลยต้องลาลูกๆ แม่ไก่สอนลูกว่าเป็นพี่น้องกันก็ต้องรักกัน ลงมากับแม่ใจ โยนแม่ไก่เข้าไปในกองไฟ ลูกๆทั้งหมดเสียใจมาก จนต้องเข้าไปช่วยแม่ในกองไฟ กระโดดไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนครบ7ตัวเทวดาเห็นบนฟ้าก็เลยเสกว่าเป็นดาวลูกไก่นะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม่กับลูกมีความรักกับต่อกัน บ๊ายบาย